อย่างที่บอกนะคะว่าช่วงนี้กลับมาเราจะมาดูแนวทางการแก้ไขปัญหาราคายางพาราโดยเฉพาะช่วงต้นปีนี้เนี่ยรัฐบาลจะต้องเดินหน้าเต็มที่ทีเดียวเพราะว่าชาวนาเกษตรกรนะคะที่ปลูกสวนยางพาราโดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้เนี่ยได้รับผลกระทบเรื่องของราคามากเลยทีเดียวเมื่อวานนี้ค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ประชุมร่วมกับทุกๆจังหวัดนะคะแล้วก็สั่งการให้มีการสร้างความเข้าใจเรื่องของกลไกการตลาดราคายางพาราให้กับเกษตรกรแล้วก็มอบหมายให้ไปรับฟังปัญหาก่อนที่จะจัดทำแผนการผลิตและจำหน่ายยางพาราในปี
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อให้การแก้ไขปัญหานั้นเป็นไปทั้งระบบโดยนายอำนวยปฏิเสธรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะเป็นประธานการประชุมทางไกลผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์นะคะเรื่องของการขับเคลื่อนโครงการแก้ไขปัญหายางพาราทั้งระบบโดยมีการถ่ายทอดไปยังศาลากลางจังหวัด หกสิบเก้า จังหวัดทั่วประเทศซึ่งมีการทำความเข้าใจและซักซ้อมการทำงานระหว่างจังหวัดและส่วนกลางเพื่อให้การทำงานเกิดความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะก็ย้ำไปในระดับจังหวัดให้ไปทำความเข้าใจกับเกษตรกรค่ะถึงสถานการณ์ยางพาราในปัจจุบันอย่างจริงจังเพื่อให้ข้อมูลข่าวสารกระจายไปถึงเกษตรกรอย่างทั่วถึงขณะเดียวกันค่ะก็มองว่าเกษตรกรเองจะได้เข้าใจกลไกการขับเคลื่อนของภาครัฐในทิศทางเดียวกันด้วย พร้อมกันนี้นะคะก็ยังมอบหมายไปยังแต่ละจังหวัดด้วยให้ช่วยการจัดทำแผนการผลิตการจำหน่ายยางพาราในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อรวบรวมปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นนำมาศึกษาค่ะแล้วก็หามาตรการแก้ไขปัญหาเรื่องของยางพาราทั้งระบบคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนกุมภาพันธ์นี้